มังกรสายฟ้า พ่อหนุ่มหน้ามนขวัญใจแม่ยก ตัวละครที่เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องเปิดได้ตั้งแต่เริ่มเล่นเกม มันดีไหมเล่นได้หรือเปล่าทำไมจารย์ถึงบอกว่าต้นเกมมันคือ the ปัง ท้ายเกมมันคือ the ร่วง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับอย่างที่บอกไปช่วงต้นเกมนะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงมังกรสายฟ้าอี้เซิ่งเทียนนะครับพูดชื่อผิดขออภัยนะ ไม่ได้พูดชื่อไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้นานมากแล้วนะครับเพราะว่าเก็บข้าวกรุไปแล้วไม่เอามาเล่นอีกเลยตัวละครตัวนี้เนี่ย จานขอบอกตามความรู้สึกนะครับว่าต้นเกมมันเป็นตัวที่เล่นง่ายมากครับถ้าสมมุติว่าเราต้องเล่นสายแค่สายหนึ่งนะในช่วงการเล่นต้นเกมซึ่งสาย2ก็จะเปิดเลเวล44เลเวล42ประมาณนั้นมันเยอะมากๆดังนั้นต้นเกมเราจะเล่นได้แค่สายหนึ่งนั่นคือเล่นเสือได้ดอกไม้ได้ เล่นนกได้แล้วก็เล่นงูได้สำหรับทุกๆสายนะครับสายหนึ่งนั่นเองสายพวกแมงมุมพวกด้วงพวกป่องก็ยังไม่มีเพราะว่าเวลยังเปิดไม่ถึง ดังนั้นสมมุติว่าเราเปิดได้มังกรสายฟ้าซึ่งจานเชื่อว่านะครับมันต้องโผล่มาจากตัวหนึ่งอ่ะไอตัวเนี้ยต้องโผล่มาใน ID ทุกคนในช่วงการเปิดโลสัก 40-50 โลแรกจะต้องโผล่มาสักตัวหนึ่ง แต่สำหรับจานว่ามันไม่น่าเสียดายนะครับสำหรับตัวนี้เนื่องจากมันเป็นตัวที่เล่นต้นเกมได้ดีมากๆเก่งเลยครับต้นเกมนี้จานบอกเลยว่านึกว่าพระเจ้านะเคลียร์ wave ทุกอย่างดีคือพาทุกคนเนี่ยเล่นได้อย่างง่ายอย่างสบายเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นเกลือที่เราเล่นไม่ไหวนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผ่านช่วงเลเวลสัก 47 ถึง 50 ไปแล้วนะไม่ถึงละประมาณ 47 อ่ะหรือต่ำๆสุดคือ 45 มันจะต้องเปลี่ยนตัวละครที่เป็นตัว damage แล้วนะตัวนี้ไม่สามารถเล่นไหวแล้วเนื่องจาก ไม่สามารถ one shot ได้ เมื่อไม่สามารถ one shot ได้นั่นคือ มันจะติด stun แล้วทำ damage ไม่ได้1 turn หรือแย่กว่านั้นคือฆ่าไม่ได้ด้วยสักตัวก็ติด stun 2 turn แย่เลยครับ ทักษะที่1นะครับเป็นทักษะที่มีความพิเศษมากอันนี้เราจะไม่พูดถึงแหวนแสนปีนะเราจะพูดถึงแหวนแค่ 50,000 ปีนะครับ ความสามารถ 50,000 ปีเนี่ยเอ้ย 25,000 ดีเราเล่นเริ่มเล่นนะครับ ความแรงของมันเนี่ยแรงสุดๆเลยนะซึ่งแรงตามความเสียหาย damage เนี่ยโดยต้นๆเนี่ยประมาณสัก400กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ ซึ่งมันคือท่าที่แรงที่สุดในเกมตอนช่วงต้นเลยไม่มีตัวละครตัวไหนที่แรงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับเทียบของในราคาเท่าๆกันเช่นเราใส่ของกระดูกชิ้นประมาณนี้เท่านี้จะอ้วนไฟจะหมาลมจะอะไรจันบอกว่าในความรู้สึกนะมังกรสายฟ้าคือ the best ในช่วงต้นเกมที่สุดแล้ว เอาลงตีเนื้อเรื่องนั่นคือที่ 1 ครับ ไม่พูดถึงอย่างอื่นนะ ไม่พูดถึง PVP ไม่พูดถึงการตีกระดูก เนื้อเรื่องจารย์ให้ตัวเนี้ย The best จริงๆ เพราะว่ามันแรงจากการบวกเปอร์เซ็นต์ damage ของตัวเองเนี่ย แรงมากจริงๆนะครับ อันนี้แหวนแสนปีมันเลยบวกเยอะ แหวน 50,000 มันก็จะประมาณ เราดูแหวน 50,000 ก็ได้ แหวน 50,000 มันก็อยู่ประมาณสัก 600% ครับ เยอะมาก สมมติ damage เรา 7,000 600% นะคูณไปดี 7642 โอ้ 420,000 นะ คูณเลขผิดขออภัย ประมาณ 420,000 นะครับ ซึ่งมันแรงมาก 42,000 ดิ ไม่ 400,000 00 เออใช่ ประมาณนั้นนะครับ <laughs> บวกเลขซะมั่ว บวกเลขซะเยอะเลย ซึ่งมันแรง 6 เท่าอ่ะ เอาง่ายๆ ถ้าเราสมมติ damage เรา 5,000 6 5 30 30,000 พูดเยอะไปเมื่อกี้ 30,000 ต้นเกมคือแรงมากนะ เคลียร์ด่านเคลียร์ wave ผ่านไปฉลุยไวมากๆนะครับ โดยแหวนเนี่ย อย่างที่บอกว่าอาจารย์จะมาสมมติโดยการที่เป็นสาย 1 เท่านั้น เสือทั้งหมดเลยครับ แต่ว่าข้อดีของวงที่ 1 เนี่ย ถ้าเราฆ่าฝั่งศัตรูได้เนี่ย ปกติเราจะ stun 2 turn เราติดมือ2 turn นะครับ เราจะติดมือแค่ turn เดียวถ้าหากเราฆ่าได้ แต่ถ้าหากเราฆ่าไม่ได้นะ ติด2 turn ครับ ยืนกันมือยาวๆ วงที่ 2 ครับ นี่ ความแรงตาม damage เลยนะ อันนี้ที่เหลือก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับ วง4จะมันเป็น buff ไม่ค่อยมีคนเล่นหรอก เพราะว่ามันจะเป็น 1 กับ 2 ซะส่วนใหญ่นะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูทีมที่จารย์จัดเตรียมไว้บอกเลยว่าอู้หูแน่นอน ทีมที่จารย์เลือกใช้นะจะไม่มีตัวละครที่เป็น the best ในการเล่น meta ต่างๆนะครับ นี่จารย์เลือกมาเป็นปู่ใบนะ นี่เป็นไงโคตรเท่ครับ ปู่ใบต้นเกมบวกมังกรสายฟ้าคือ the best มากนะครับ นี่คือที่สุดของการเล่นผ่านต้นเกมเลยนะ แล้วก็เลือกเป็นคาถาฟื้นฟูอันนิ่งนะครับ สายปีกก็มาเป็นผอ.ฟู่ดันเต๋อหรือว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยจะเป็นสูตรขาว 6 ปีก หรือว่ามีตัวละครดีๆก็ใส่เข้าไปได้นะ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่สายปีกเลย เพราะว่า เราจะพึ่งนะครับทางด้านของมังกรสายฟ้ากับปู่ใบนั่นเองหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้ครับ น้องดอกบัวนะ น้องดอกบัวเนี่ยหน้าที่ของเขาคือการมาล้าง debuff ครับ มังกรสายฟ้ามึนแต่น้องดอกบัวสามารถล้างได้ด้วยความสามารถสายดอกไม้ ดังนั้นครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะเป็นสายหนึ่งเท่านั้นสำหรับการเล่นต้นเกม อันนี้เป็นทีมที่แย่หน่อยนะครับ หรือถ้าใครเปิดได้มาแต่ว่ายังมีตัวดีๆอื่นๆ ก็สามารถมา adapt ได้ พอออฟฟูดันเตอร์ครับ นกล้วนนะ อย่างที่บอกครับ จานจะเล่นสาย 1 ล้วนนะครับ มังกรสายฟ้าก็เสือล้วนนะครับ ดอกบัวก็ดอกไม้ล้วน ปู่ใบก็งูล้วนนะครับคาถาฟื้นฟูดอกไม้ล้วนเลยอันนิ่งก็ดอกไม้ล้วน เรื่องเกตเนี่ยให้อันนิ่งกับคาถาฟื้นฟูช่วยดูแลนะ น่าจะยังพอ งูปลาปลาได้บ้างแต่อย่างที่บอกนะครับการเล่นต้นเกมที่ดีสิ่งที่ต้องมีคือมารอสูรครับไม่ก็เอาซื้อขาต้องเปิดให้ได้นะตอนช่วงต้นเกมถ้าได้มาแล้วเนี่ยเล่นง่ายมากๆ damage ตัวไหนก็รังสรรค์ได้ครับถ้าคุณมีสาย sup กับ damage ดีๆ เล่นง่ายตัวไหนก็ปั้นให้เก่งได้ครับอาจจะใช้มังกรสายฟ้าไปจนถึงเวล 40-50 เลยก็ยังได้ ถ้าเรามี sup โหดแล้วเราค่อยไปหาอ้วนไฟไปหาปู่กระบี่ไปหาถังห้าวเพิ่มเติม support ต้องมาก่อนนะครับเกมนี้ไป อย่างที่บอกไปครับว่าตัวเนี้ยเซตเนี้ยจะเป็นเซตแนวการตีเนื้อเรื่องนะครับตีกระดูกกับ PVP อาจจะไม่ได้เก่งนะหรือว่าใครอยากจะพลิกแพลงไปใช้ช่วงต้นเกม ก็ลองดูได้นะครับแต่ไม่แนะนำว่าเป็นตัวเนื้อเรื่องมากกว่าสำหรับ ปู่ใบบวกมังกรสายฟ้านะสำหรับคนได้เกลือมากๆจริงๆแต่คงไม่มีใครเล่นหรอกมั้งช่วงต้นเกมนอกจากจะเปิดแบบ ฟุกได้มา <laughs> ก็เลยจะเล่นนะครับจานเลือกเป็นพลังพอๆกันนะพลังทีมจัน5 ล้าน 3พลังทีม บอท5 ล้าน 4นะครับไป เมื่อกี้จานลืมบอกไปนะครับว่าความสามารถของปู่ใบที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ย ของสายงูเนี่ยก็คือ มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามที่ติดสายลักษณ์ถ้าหากว่าตายเนี่ย จะติดสตันทั้งทีมครับ นี่คือสิ่งที่เอามาเล่นกับมังกรสายฟ้าแล้ว the best นะ อ่ะเราเริ่มครับ เห็นไหมครับศัตรูตัวซ้ายสุดมีรูปมือสีดำอยู่ถ้าหากว่าตัวนี้ตายภายใน2 turn จะสามารถ stun ได้ทั้งทีมของฝั่งตรงข้ามเลยมังกรสายฟ้าเปิด ไม่ตายครับ เนี่ยถ้าไม่ตายเราจะ stun 2 turn นะเพราะว่าเราเล่นช่วงหลังๆมา พลังป้องกันของพวกบอทเนี่ยมันจะเยอะขึ้น เราเป็นทักษะ4ครับปูใบ ให้ปู่ใบครับ อันนิ่งปู่ใบมานะครับทักษะที่1ได้เลยหรือว่าจะใช้เป็น Twin Tail มาแทนคาถาฟื้นฟูก็ได้นะ ใบทั้งทีมครับ ต้นเกม ดีมากๆนะ แล้วก็ ให้กับคาถาไอ้นี่ครับล้าง stun ครับ แต่ว่ามันจะล้าง stun เดี๋ยวนะ อุ้ยไม่ตายครับ มังกรสายฟ้าติด2 turn เลย ต้องทักษะที่4ดิใช่ไหมล้าง stun อะ ถ้าอาจารย์จำไม่ผิด1มันล้างได้อยู่นะ ค่าตัวนี้ครับครับเห็นไหมที่เหลือจะมึนครับ จะมีโอกาสในการมึน แต่ด้วยด่านเนี่ยอย่างที่บอกครับ มันเป็นด่านที่ ค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะครับ มึน2 turn เลยเพราะว่าฆ่าไม่ได้ นี่ครับโดนตัด passive นะ พอฟูดันเตอร์ต้นเกมดีนะครับเห็นไหมตัด passive ได้ทุกตัวเอาไปตีตัวดอกไม้ก็ได้นะ นี่ครับ ไม่แรงแต่เน้นตอดครับ มังกรสายฟ้าครับ buff ตัวเองก็ได้นะแต่ว่า ลองดูดิ buff คือ turn แรกมันไม่น่า buff อะเพราะว่า มันต้องใช้โอ้ เราจะตายก่อนไหมเนี่ยใบได้2 turn ถือว่าแจ่มนะ โอ้โหตายครับ <laughs> เราไม่ได้ใส่วงแหวนที่มันเป็นเลขมาแต่อันนี้เอามา test ให้ดูเฉยๆว่าเป็นประมาณไหนนะ สายดอกไม้มันชุบชีวิตได้ครับ
润物无声。
เอือ <laughs> มาเขาเรียกว่าดาวด่านลงมาหน่อยนะเนื่องจากอย่างที่บอกครับ ด่านหลังๆเนี่ยบอทมันถึกมากจริงๆเราเล่นยากจริงๆนะ นี่ครับเห็นไหมอย่างที่บอกครับสัญลักษณ์สีม่วงให้เราพยายามฆ่าเขาให้ได้นะ นี่ครับเห็นไหมติด stun ทั้งทีมการเล่นต้นเกมจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับ เพราะว่ามันจะติด stun เวลาที่ติด stun เนี่ยเราก็เนี่ย buff ปูใบครับ buff ทักษะ4สายงูปูใบ เสร็จแล้วเราก็ตีธรรมดาครับอันนี้เอาเกตก่อน อันนิ่งให้เกตปูใบครับ ช่วงเวลาที่เขามึนเนี่ยเราก็มีเวลาเห็นไหม อ่ะเราก็ใบครับช่วงเวลานี้ มีบางตัวไม่ติดนะหัวอู่ไม่ติดติดใบ2 turn เนี่ยเรามีเวลาทำอะไรได้เยอะเลยนะครับ อันนี้
狂心碎碎。
มันไม่ล้างอ่ะ อาจารย์จะไม่ผิดมันล้างได้แต่อาจจะเป็นสายกิเลนนะที่ล้างได้แต่เอามาก็ได้ครับฟื้นฟูเลือดนี่เห็นไหมเราหาย stun แล้วครับ นี่แล้วก็ผ่าต่อครับฆ่าได้อีกแล้วเราตันแค่ turn เดียว ถ้าฆ่าไม่ได้ stun 2 turn นะอย่างที่บอก ฝั่งตรงข้ามสวนมาครับวู้ อย่างที่บอกด่านหลังๆมามันโหดนะช่วงเล่นต้นเกมมันดีกว่านี้เยอะนะครับ พายุเฮอริเคนแอก อย่างที่บอกครับเห็นไหมหลังๆเราเล่นเรารู้สึกว่ามันง่ายเลยเห็นไหม ทั้งที่ damage ของมันเนี่ยเบาๆนะในด่านหลังๆอันนี้ด่านบทที่ประมาณ20กว่านะ21 20 21นะครับ และนึกถึงดิ บรรยากาศความรู้สึกนี่ครับนี่เรามาตีด่านลดลงมาหน่อย เล่นง่ายครับ เซตเนี้ย ปู่ใบบวกกับ มังกรสายฟ้ามันทำให้ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโชคดี เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่ติดสัญลักษณ์ของปูใบอ่ะอยู่ตัวแบบขวาสุดหรือซ้ายสุดมันจะบางมากๆดังนั้นนะครับ เราก็จะมีโอกาสเขาเรียกว่า ตูม มีโอกาสแบบช็อกเขาได้ไวกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ก็อาจารย์ก็ใส่แหวนมาสูงก็เลยแบบพยายามสมมุติให้มันใกล้เคียงมากที่สุดอ่ะ นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองสายการตีพวกสัตว์วิญญาณดูบ้างสำหรับเซตพวกนั้นเนี่ย หลายๆคนเอาเป็นตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าเป็นปัญหามากๆสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ตีไอ้ตัวเนี้ยตีเท่าไหร่ก็ตีไม่ตายเพราะว่าอะไรครับมีความสามารถในการฮิวเลือด ตัวที่จะช่วยได้เนี่ยที่เขาเล่นกันเยอะๆนะก็คือ ปีปีตงถังห้าวเอ้ยแล้วตัวละครพวกนั้นออกยากจะตายเราไม่มีทำไงครับพี่ พอฟู่หลันเต๋อกับปู่ใบสามารถช่วยได้ครับ เอามังกรสายฟ้าก่อน เฮ้ยติดมือไปตัวเดียวอ่ะทักษะ4ครับ ถ้าเราเล่นสาย1เนี่ยเราไม่ต้องมองสาย2นะไม่ต้องมองพวกสายที่อยู่ทางด้านขวาของสัตว์วิญญาณนะครับ ทำยังไงสาย1เราจะเล่นได้ อาจารย์มองว่าเล่นแบบ เนี้ยเล่นได้ครับ พอฟูหนันเต๋ออาจารย์ว่ามันเปิดได้ง่ายนะทุกคนน่าจะได้กัน
战斗到最后。
ช่วงต้นเกม damage เราน้อยนะครับเอ้ยพี่ผม damage น้อยอ่ะมันจะตีไหวเหรอ ค่อยๆตีได้ครับ เนี่ยความสามารถของผอ.เนี่ยสามารถปิด passive ได้มันจะปิดการฮิวเลือดได้นะครับ อ่ะลุยครับ ถามว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกอาร์นิ่งกับ น้องดอกบัวมาเพราะความสามารถในการฮิวเลือดนะครับ ปิด passive ครับ ปิด passive มัน
接受圣洁的洗礼。
เอามาให้มันหาย stun ไวๆนะครับ เรียบร้อยครับหาย stun แล้ว ก็ให้กับน้องดอกบัว น้องดอกบัวกับนิ่งเนี่ยฮิวเลือดได้สายหนึ่งเนี่ยโหดมากนะครับเราจะยืนได้นานๆเลยอะ เราอาจจะใช้เวลาตีนานหน่อยนะครับแต่ก็ชัวร์ๆแหละ ทักษะหนึ่งครับ ปิด passive เห็นไหม นี่เห็นอู้ ยังหลุดมาอีกนะความจริงตีปกติถ้าจารย์จำไม่ผิดมัน สามารถห้ามฮิวได้นะ
治愈法阵。
ครับ เสริมให้กับเพื่อนไปก่อน ถ้าเป็นเวลแรกๆเนี่ยอาจจะโดนทีมีจุกนะครับปล่อยให้มันฮิวนะอันนี้ปล่อยให้มันฮิวไปก่อน โหดูดิมันฮิวเลือดโหดขนาดนี้ต้นเกมจะเล่นยังไงอ่ะ เกาครับ ตีธรรมดา โอ้ไม่ติด ติด passive เนี่ยบางทีก็ ไม่ได้ห้ามฮิวนะมันปิดความสามารถ ต้องตีธรรมดาของตัวไหนวะนี่ไงตีธรรมดาของปู่ใบครับ ปิด passive บวกกับความสามารถปู่ใบที่ห้ามฮิวเนี่ยอันนี้ห้ามฮิวของจริงละ
圣光洗礼。
เมื่อก่อนมัน ปิด passive มันได้นี่ ลองดูครับมันจะฮิวได้ไหม โอ้ฮิวได้นะครับแต่ว่าฮิวเลือดน้อยลงนะ ด้วยความสามารถแหวนอาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่า ก็ข้ามไปเลยแล้วกัน เรียบร้อย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมสายเกลือนะอันนี้เรียกได้ว่า2ตัวละครที่ไม่มีใครอยากได้หรอกครับปู่ใบเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์น้อยมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเปิดได้แล้วไม่มีตัวสายควบคุมดีๆเนี่ยปู่ใบก็เป็นตัวที่น่าเล่นนะแต่ในช่วงต้นเกม PVP ก็เล่นสายถึก ปู่ใบก็ไปด้วยได้นะครับใบหมู่เนี่ย2 turn เนี่ยถือว่าแจ่มมากนะ ถือว่าไม่เลวเลยนะครับคู่ยืนคู่กับปู่พิษน่าสนใจเหมือนกันแล้วก็มังกรสายฟ้าต้นเกมจันให้ยืนหนึ่งเลยส่วนกลางเกมกับท้ายเกมก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับเรียกได้ว่าเบา เบามากๆที่เหลือเนี่ยทุกคนน่าจะเปิดได้ทุกคนอ่ะเนี่ยพวกอันนิ่งคาถาฟื้นฟู
我希望融融。
ดอกบัวผอ.ฟูหลันเต๋อทีมนี้ตีเนื้อเรื่องจานให้ระดับ5ดาวไปเลยช่วงต้นเกมแต่หลังจากนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงครับกระจัดกระจายเล่นกันได้ยากจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่ของสนุกของทุกคนอย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับตอนนี้เขาได้ระบุ patch มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็น patch ถังซานอาวุธลับ แต่ว่าตู้จะเป็นตู้แบบปกติตาม patch นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้วกันเรื่องนี้เดี๋ยวทำคลิปแนะนำการเล่นเพิ่มเติมให้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย